ให้เสียงภาษาไทยโดย Kyumii Project
บันทึกแมววันที่1ฉันนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็เจอไอ้ดำที่ไหนก็ไม่รู้ ดูมันดิ ตัวมันใหญ่ กูอยากต่อยไม่ร่วงเลย หรือให้ไม้กวาดข้างๆมันตกใส่ก็ได้ โอ๊ย แต่แล้วมันก็ กูทำเหรอ จริงไง กูแม่งโคตรพลังจิตเลยว่ะ เออ งั้นเอาใหม่ดิ ระเบิดระเบิดพิซซ่ามึงพิซซ่าระเบิดมันคิดว่ากูเพี้ยนแน่เลย ไม่เว้ย เออ ช่างแม่งเหอะ บันทึกแมววันที่2เจ้ามนุษย์กับไอ้ดำมันไปเดินเล่นแถวที่อีแมวตุ๊ดมันเดินเล่นเต็มไปหมด หวังว่าพวกจะเดินหลงกันในป่าแล้วก็ตายซะ เดี๋ยวดิ แล้วใครจะให้อาหารกูวะ เอาใหม่เอาใหม่ กูหวังว่าไอ้มนุษย์มันจะกลับมาคนเดียวพร้อมกับปลากระป๋องเยอะๆจบ บันทึกแมววันที่3ไอ้มนุษย์มันบอกว่าวันนี้มันมีปลากระป๋องแค่2อัน2กระป๋องเนี่ยนะ กูโยไม่ไฟ มันบอกว่ากูมีฟันเคี้ยวให้กูแดกอาหารเม็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย แกแปลกไปปะเนี่ย
ยังไงวะ
นี่ไงอะไรกันเนี่ย
อะไรวะ
นั่นไง ฟันนายหายไปเหรอ เหมือนเจ้าเขี้ยวกุดเลยนะ เจ้าเหมียว นายทำของแกเองใช่ไหม
ใช่เอ๊
ใจเย็นสิ เอานี่
เร็ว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 เว้ย
ตอนนี้ฉันกำลังหาข้อมูลเพื่อทำฟันให้แมวเหรอเนี่ย
โอ้ย
ให้ตายสิ